ที่วัดชีป่าสิตาราม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกวิสราราม ราชวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ในโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง รูป โดยมีหัวหน้าส่วนราชการญาติผู้เข้าร่วมบรรพชาอุปสมบท และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วม ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีกำหนดบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ ระหว่างวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดกวิสราราม ราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี และวัดชีป่าสิตาราม ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสร่วมแสดงความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล รวมถึงได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมในพระพุทธศาสนา และสามารถนำมาปรับใช้เป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย